โอเคผมก็กลับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Racing นะครับผม วันนี้ผมจะมาฝึกยกล้อ cb ดู เพื่อนๆว่ามันจะขึ้นไหม มันจะขึ้นไหมเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆรู้ป่ะตอนแรกที่ผมบอกซีลหน้ามันแตกแล้วเนี่ยตอนนี้แตกสองข้างเลย โหยเซ็งเลยอะ ไหนๆมันก็แตกผมก็เลยเอาแล้วพอมันแตกฝั่งข้างจานอ่าฝั่งข้างที่มันมีเบรกเนาะแม่งเบรกไม่อยู่เว้ยเพื่อน มันเบรกไม่อยู่โหอย่างเซ็ง ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกยกล้อกันเลยดีกว่า ก่อนเราจะเริ่มครับผมเราต้อง warm up ยางก่อนเพื่อน ให้รถไปก่อน เราต้อง warm up ยางไปก่อนด้วย ถ้าไม่งั้นยางมันจะไม่เกาะถนนส่วนอะไรที่ผมทำคือ เช็คยางก่อนว่ามันนิ่มมันเด้งไหม คนอื่นเขายกเกียร์สองกันนะครับผมส่วนผมยกเกียร์หนึ่งแต่ถ้าเขายกเกียร์สองเป็นก็ดีครับผมมันไม่เสี่ยงหงายไง ยกเกียร์หนึ่งแบบผมอะแม่งเสี่ยงหงาย แล้วก็เวลายกล้อก็ฝึกหาที่ปิดนะเพื่อนๆที่รถมันไม่วิ่งแล้วก็ห่างไกลบ้านคนนี่เหมือนผมนี่ยกในป่า เดี๋ยวผมจะลองดู จริงเฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองเกียร์สองก่อน เขาบอกว่าให้ขี่เกียร์สองไปใช่ปะ ประมาณห้าพันรอบแล้ว ไม่เห็นขึ้นเลย หรือมันต้องกระชากตัวด้วยว่าเกียร์สองเนี่ย เอาเป็นว่าเล่นเกียร์ที่ผมถนัดแล้วกันนะเพื่อนๆนะ เกียร์สองผมน่าจะยกไม่ขึ้น แต่ถ้าหนึ่งอะ ได้อยู่ สองขึ้นแต่ว่า ผมไม่ได้ยกนานไงจับจังหวะไม่ถูก จับจังหวะเกียร์ไม่ถูก เนี่ย มันคือไงวะเนี่ย เตะสองคือต้องเตะไปเลยเหรอหรือห้ามกำคลัตช์ แล้วผมจะลองเตะสองแบบไม่กำคลัตช์ดูเหมือนทำไมไม่ได้วะ ก็ไหนๆโช้คหน้ามันแตกแล้วเพื่อนผมจะเอาไปเปลี่ยนทีเดียวแล้วผมจะเลิกยกล้อ จริงๆนะเนี่ย ใครเชื่อผมจะเลิกยกล้อ กดหนึ่งเลย <laughs> ใช่เลิกนะ รอรถไปก่อนเขินเดี๋ยวเขารู้ว่าเราทำอะไร อันนี้ผมวิ่งด้วยความเร็วประมาณต่ำๆครับผมสิบยี่สิบ แล้ว โห เอ บี เอส ทำงานเลยเพื่อน เป็นไร เอ บี เอส น้อย ระดับจอน หายไหมเนี่ย เอ บี เอส เวลาขึ้นมันจะขึ้นแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวก็ดับถ้าตอนขี่ไป เฮ้ย เอ บี เอส ไม่หายเร็วนะ เฮ้ย เอ บี เอส ไม่ทำงาน เอ บี เอส เบรกหน้า เอ บี เอส เบรกหน้าเพื่อนเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน อะไรวะ มันกระแทกแรงไปปะวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นนะเพื่อนเห็นป่ะเนี่ยน้ำมันแม่งมา อันนี้คาบแล้วแม่งจับ เอ บี เอส ไม่ได้แน่เลย โห มันจับคาบมันจับอ่า เขาเรียกว่ามัน มันจับมันมันจับมันจับอะไรวะ เอ บี เอส อ่าตามความเข้าใจผมก็คือมันมันจะเอาไว้อ่านความเร็วรอบปรับความเร็วรอบให้ล้อหน้าล้อหลังมันเท่ากันแล้วก็ เวลาเราเบรกใช่ไหมมันจะค่อยๆเบรกทีละจึกทีละจึกไม่ใช่เบรกทีแบบ เบรกให้เราทีละจึกไม่ใช่แบบเบรกทีล้อลากเลยเพื่อน เอ บี เอส แล้วตอนนี้มันขึ้นเนี่ยอย่างวะ เดี๋ยวดูล้อหลังทำงานไหม เอ บี เอส ไม่ทำงานละล้อหลัง <laughs> เฮ้ยมันยกล้อยากจังวะ โอเค เอ บี เอส ทำงานละ เฮ้ย ไม่ยกล้อมันยากจังเพื่อนๆใครรู้บอกผมที สิบล้อครับผมไม่สู้ ขอแบบเป็นงานรอบนึงขอเป็นงานหน่อย น่ะเตะสองก็ล่วงแล้วอะ เฮ้ย เตะฝั่งก็ล่วงแล้วเพื่อนโหโคตรเซ็งเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้โหรถพ่วงสองคัน เคเพื่อนผมยอมแพ้ว่ะ ผมน่าจะไม่เหมาะกับการยกล้อ กี่นาทีวะเนี่ย อันนึงเพื่อนมันมีสายเข้า ขอจอดที่ร่มๆหน่อย ขี่ทีแล้วขอดูแป๊บนึง หกนาทีแล้วอุ้ยมีคนโทรมาไม่หยุดเลย ฮัลโหลเพื่อน
เอออยู่บ้านปะวะ
เออมึงจะเข้ามาใช่ไหม
เออกูว่ากูจะขึ้นไปจับโปพอดีอะเดี๋ยวแวะไป
จับโอนี่คือใคร
ฮะ
โอคืออะไร
จับโปเกมมึงไม่เข้าใจหรอ
โปเกมอนน่ะเหรอ
อ่ะ
มึงมาจับโปเกมอนเหรอ
โปเกมอนพองสิ
อ้าวอ้าวอ้าว มากี่โมงอะ
ก็มาเนี่ยมันสามครึ่งแล้วนะ
เออเออเจอเจอกัน
ไปดูล้อหน่อย
ได้ได้ได้
บ้านอยู่บ้านไหน
บ้านพิมพ์บ้านพิมพ์บ้านพิมพ์
โอเคโอเค
เอางี้ถึงไร่กล้วยแล้วบอกกูยอม cb ไปล้างไงเผื่อให้จอดแวะรับกู
เออเออเออ
เออเออ
เออไม่กลัวโทรบอก
โอเคเพื่อน
โอเคโอเค
อี คนกำลังยกล้อเข้ามาทำไม ไปไปกันตีกว่าเพื่อนๆผมว่ามัน ผมน่าจะยกไม่ขึ้นแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้น้ำมันนี้แม่งท่วม ท่วม เอ บี เอส เลย น่าจะต้องมีหลอนกันบ้างแหละ โอ้ยลมแรง โอ้ยเห็นกลวยที ใจบอดีเลยครับบอกตรง <laughs> เฮ้ย เอ บี เอส ดับได้แล้วมั้งไอทิศเย็ด แต่ผมลืมยกล้อแบบอันนี้นะไม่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 กำคัดอะแบบเตะเกียร์เลยแต่ผมลองแล้วมันมันแข็งแข็งไม่เหมือนนะตอนคันเร่งเรายังเปิดอยู่อะ โอ้โหสรุปไฟ เอ บี เอส กับพี่ไม่เลิกเลย โอเคครับเพื่อนๆก็ ผมขอตัวไปก่อนนะผมก็เดี๋ยวผมยังไงผมจะฝึกมาฝึกเรื่อยๆฝึกจนคล่องละเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่า นะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไป ล้างรถแล้วก็ทำให้ เอ บี เอส มันเหมือนเดิมก่อนตอนนี้นะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยล่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมไปละบ๊ายบาย
Circuit.